ได้ครับนฤบดินทร์ เล่นกับสุรัตน์นฤบดินทร์สุรัตน์ได้พลิกได้นะครับสุรัตน์พาขึ้นมาสุรัตน์เปิดยาวเปิดยาวโดนพานุพงศ์ดักได้ครับมา บอลเป็นของแบงคอกสรวัตรสรวัตรม้วนหนีม้วนและคืนหลังกิติพงศ์ภูเทาเชือก กิติพงศ์เปิดยาวขึ้นมา ตูนเยสมงสวนทางซ้ายยังเล่นไม่ได้ครับอเล็กซานเดอร์ซีคาร์ด
ยังถูกตัดขาดออกจากเกมอยู่นะครับ ซีคาร์ดแล้วก็ทางบรูโน่ครับ
ดูมาเทน่าตวัดเข้ากลางแต่ไม่มีใครครับ กรกฎ สุรี
อ่ามุดเข้าไป
บอลของบุรีรัมย์ครับนฤบดินทร์
อืม โอ้ยมุดเข้าไปนอนในตะกร้า
มาไม่แม่นครับ
บรูโน่โมเรล่าต่อส้นมาให้กับกรกฎได้ขึ้นครับทางซ้ายของบุรีรัมย์โดนดักได้โดยพุทธินันท์วรรณศรีครับบอลยังเป็นของบุรีรัมย์ได้เซตบอลต่อเนื่อง
อืม
สุรี เล่นกับจักรพันธ์ถอนลงมาต่ำนะครับถอนต่ำแล้ววางยาวโอ้โห ลึกถึงกิติพงศ์ภูเถาเชือก
ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับจักรพันธ์แก้วพรหมครับสองนัดทำไปสามประตูเลยครับ
ครับ บอลยาวของทีมเยือน
อืม
มาริโอยูรอฟสกี้ มาริโอดวลกับนฤบดินทร์ครับเป็นนฤบดินทร์เก็บได้ให้วุฒินาวิน
ใครตด ชี้ได้ใครตด
อานาวินมองหาตัวขยับมองหาตัวขยับแล้วให้ดิโอโก้ดิโอโก้ดิโอโก้โอ้จับได้เสียงปี๊บมาเลยครับแล้ว
อืม
หายไปครึ่งลูกเดียวการนี่ยังไงอย่างนั้นยังเหมือนเดิมครับเสียงเฮในสนามของดิโอโก้
ลูกนี้นี่ถือว่า
อืม
เข้าสเต็ปเลยนะครับ
ของ
ข้ามคานครับ เอาอย่างที่คุณพีรวัตรได้เรียนไปนะครับ ประเดิมฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพเนี่ยยิงไปสามลูกแล้วนะครับแฮตทริกที่สนามแห่งนี้นะครับเอาชนะมวงชริกุลไปแปดต่อศูนย์นะครับตอนนั้น